โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon tcg Pocket กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็จะเป็นคลิปแนะนำ deck ใหม่ที่ผมได้ไปลองมาแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง work พอตัวเลยนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังเก็บ win ไม่ครบ สี่สิบห้า win นะครับ แล้วเพื่อนๆอยากเล่น deck Windy หมาไฟ อี เอ็กซ์ ก็เดี๋ยวมาลองดู deck list ของผม แล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ อย่างที่บอกครับ การ์ดพระเอกของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็น Windy อี เอ็กซ์ ตัวนี้ครับสำหรับ Windy เนี่ยตอนที่เห็นแบบแรกนะ หลายคนก็อาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะใช้ Windy เนี่ยทำไมเราถึงไม่ใช้พี่ดอนนะครับ เพราะว่าพี่ดอนเนี่ยเพิ่มจี้แค่จี้เดียว แต่ damage ที่ทำได้เนี่ยสามารถโจมตีได้สูงถึง สองร้อย นะ เรียกได้ว่าสามารถ one shot ได้ทุกตัวเลยนะครับสำหรับการ์ดพี่ดอนนะ แล้วน้องหมา windy ของเรามันมีข้อดียังไงนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า windy เนี่ยเพื่อนๆมันมีข้อดีกว่าที่คิดนะ ถึงแม้ว่า skill โจมตีของ windy นะครับ มันจะใช้จี้เพียงแค่ สาม จี้ แล้วก็ damage เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยใช่ป่ะ แต่มันต้องแลกมากับการที่ windy เนี่ยจะทำ damage ใส่ตัวเองด้วย ยี่สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งไอ้ข้อเสียตรงเนี้ยผมเชื่อว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางส่วนนะครับที่เห็นปุ๊บแบบเฮ้ยโอ้โหเราตีไปแล้วทำไมเราต้องเสียเลือดด้วย มันดูมีข้อเสียกับตัวเองเยอะไปนะครับ เลยทำให้ไม่อยากจะใช้งานเท่าไหร่นะ แต่ผมบอกเลยว่าไอ้ damage หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกับ จี้ สาม จี้เนี่ยเพื่อนๆเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ สามารถ one shot โปเกมอนตัวอื่นได้เยอะมากนะ โดยเฉพาะตัว meta ฮอตฮิตอย่างเช่น pikachu นะครับ โดนทีก็คือบินเลยนะ หรืออย่างทันเดอร์นะครับ ถ้าเราใช้คาซากิเป็นการ์ด buff เสริมพลังโจมตีอีก สิบ หน่วย windy ของเราก็สามารถ one shot ได้เหมือนกัน เพราะว่าทันเดอร์เนี่ยเขาจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดู นี่นะครับ Thunder อี เอ็กซ์ นะ นี่เลือด หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น Thunder เนี่ยก็คือโดน one shot ด้วยเหมือนกันนะ ส่วนตัวละครตัวอื่นนะครับ อย่างฟิเซอร์เนี่ยไม่ตายเพื่อนๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัว meta อย่างสตาร์มี่เนี่ยก็สามารถโดน one shot ได้เหมือนกันนะ พอเลือดเขาแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดู deck สีอื่นบ้างนะ แล้วถ้าเราไปเจอ deck เร็วนะครับ อย่างเช่นพวกแกนลอบนะครับ พวกนี้เนี่ยก็คือโดน one shot บินหมดเลยเพื่อนๆ เพราะว่าเลือดของเขาน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าลองมาดูเอ่อ deck pikachu นี่คือไม่รอดนะ แล้วก็ส่วน deck mewtwo เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่า mewtwo เนี่ยเลือดเขา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เราจำเป็นต้องตี สอง ครั้งนะ แต่ว่าเซอร์ไนท์เลือดเขาแค่ หนึ่งร้อยสิบ ครับ ถ้าเราลากขึ้นมาตบได้เนี่ยเซอร์ไนท์ก็คือโดน one shot นะ ต่อให้เป็นร่าง สาม ก็ตามนะครับ ส่วน deck ต่อสู้นะครับ อย่างโอโกริซารุเลือดเนี่ย เก้าสิบ นะครับ โดน one shot เลย ส่วนไคริกี้นะครับร่างสามเนี่ยเรา one shot ไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าเขายังอยู่ที่ร่างหนึ่งกับร่างสอง เราก็สามารถ one shot ได้นะ เพราะว่าเลือดเขาอยู่แค่ หนึ่งร้อย นะครับ และถ้าลองมาดูโปเกมอน สาย Dark นะครับ อย่างเช่นเบโตเบตันหรือว่า มาตาโดกัสนะครับสองตัวนี้ก็สามารถโดน one shot ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าช่วงหลังเนี่ยคนเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ไอ้เบโตเบตันกับมาตาโดกัสนะครับ แน่นอนว่ารวมไปถึงอาบอกด้วยนะครับ เพราะว่าอาบอกเนี่ยเลือดแค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า skill ของ windy เนี่ยเพื่อนๆร้อยยี่สิบ หน่วย แลกกับการที่เราต้องเสียเลือด ยี่สิบ หน่วยเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ เพราะโปเกมอนส่วนใหญ่สามารถโดน one shot ได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจี้เนี่ยมันใช้แค่ สาม จี้ เพื่อนๆ และ deck ไฟที่เราจะเล่นกันนะครับ เราจะใช้ Fire อี เอ็กซ์ ด้วย ซึ่งความสามารถ Fire อี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการเรียก แปด จี้ นะครับทำให้ deck ไฟของเราที่ใช้ Windy เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างเร็วนะ ซึ่งถ้าพูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู deck list ที่ผมจัด แล้วก็มาดูกันสักสาม battle แล้วกันวันนี้ว่า deck ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับโหมดที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็นโหมดอีเวนต์นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเล่นชนะครบ สี่สิบห้า win แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่เจอตอนนี้ก็จะเป็น ผู้เล่นที่จบ สี่สิบห้า win แล้วด้วยเหมือนกันนะ ก็สำหรับ deck list ครับ จะมีโปเกมอนทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นคิวคอน windy นะครับ แล้วก็ไฟเยอร์นะ ก็แน่นอนว่าคิวคอนเนี่ยผมก็ใส่มาเต็มเลยนะครับ ร่าง หนึ่ง สอง ใบ ร่าง สอง สอง ใบนะครับ windy เช่นเดียวกัน ร่าง หนึ่ง สอง ใบ ร่าง สอง สอง ใบนะครับ และตัวสุดท้ายไฟเยอร์ก็จะใส่ สอง ใบเช่นเดียวกันนะครับ ไอเทมแล้วก็ supporter ที่ใช้นะครับ ผมจะมีใช้ขวดยา หนึ่ง ขวด น้ำยา speed นะครับ สอง ขวด โป๊กบอล สอง ลูก แล้วก็จะมีด็อกเตอร์ออคิดนะครับ หัวหน้ายิมไฟ หนึ่ง ใบนะครับ คาซากิ หนึ่ง ใบ แล้วก็หัวหน้ายิมพลังจิตอีก หนึ่ง ใบนะ และถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงเลือกใส่คิวคอนมาด้วยนะครับ เราใช้แค่ไฟเยอร์กับ gardy แล้วดวงเราไม่ดีเนี่ยโปเกมอนทั้งสองตัวนี้มันจะต้องใช้จี้ในการตีถึง สาม จี้นะครับ การที่จะแปะ สาม จี้แล้วหวดศัตรูได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะครับ ผมก็เลยหยิบน้องคิวคอนใส่มาเสริมด้วยนะ เพราะว่าคิวคอนเนี่ยใช้แค่ สอง จี้ไฟแล้วก็ตีได้ถึง เก้าสิบ หน่วยนะครับ decklist ที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดู gameplay ของจริงเลยดีกว่าว่า deck นี้เนี่ยมันเล่นประมาณไหนนะครับ อ่ะ ก็มาครับ แน่นอนว่าเราเล่นในโหมดอีเวนต์นะเพื่อนๆ เจอแล้วนะครับ โอเค โทอาเกะนะครับ คุณโทอาเกะ ไหนดูซิ ก็สำหรับทีมเราเนี่ย ถ้าให้ดีต้องเริ่มหลังเพื่อนๆ อ่า แบบนี้ดีครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มหลังนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีไฟเยอร์ขึ้นมือ เราสามารถใช้ combo เรียกจี้นะครับ ได้ตั้งแต่ turn แรกนะ โอเค ผมก็ลงไฟเยอร์นะครับ แล้วก็ลง โลคอนนะครับ ทิ้งไว้ เป็นตัวร่างหนึ่งนะครับ มือเราก็ต้องบอกว่ารอบนี้ถือว่าโอเคนะ มีด็อกเตอร์ออคิดสองใบเลยนะครับ ช่วยเร่งจั่วการ์ดได้ หลักๆเลยตอนนี้เนี่ยคือเราต้องหาร่างแรกของ gardy เพื่อนๆ เอ้ย ร่างแรกของ windy นะ โอเค เขาเล่น deck สายฟ้านะครับ แต่เหมือนตัวใหญ่เขายังไม่ขึ้น มีแต่ตัวเล็ก มาแล้วนะครับ Thunder อี เอ็กซ์ deck นี้ Thunder วี เอส Fire มา โอเค ซาบีน่านะครับ ด็อกเตอร์ออคิดจั่วสองใบ <laughs> โอเคครับ โลคอนมาอีกตัวนะครับผมก็ลงน้องโลคอนไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เรียกจี้เลยครับ ได้ไหมดูดิ ข้อดีของไฟเยอร์เนี่ยคือเรียกจี้เนี่ยมันเรามีโอกาสทอยสามรอบนะเพื่อนๆ สวยครับได้มาสองนะ อ่ะก็แปะไว้เลยครับ ตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องจั่วคิวคอนให้ขึ้นมือนะ แต่จริงๆถ้าให้ดีเนี่ยถ้าเรามี gardy มันคือจบแล้วเพื่อนๆจริงๆถ้า gardy มาตาหน้าคือผมหัวร้อยยี่สิบได้เลยนะแต่ว่าอันนี้ gardy ร่างแรกไม่มานะครับ อาจจะต้องใช้คิวคอนลุยไปก่อน โอเค pikachu เข้ามาแล้วด้วย แต่ของเขาเริ่มช้ากว่าเรานะเพราะว่า เขาได้เริ่มก่อนนะครับแปะจี้ได้ช้ากว่าก็ถือว่าดีครับ มา อือหือเดี๋ยวนะ <laughs> มันมาสลับกันหรือเปล่าเนี่ยร่างหนึ่งร่างสอง มีไหม คาซากิโอเคมาแล้วครับ gardy ลง gardy ไปเลยครับแล้วก็แปะจี้ไว้ gardy นี่แหละ แล้วก็เรียกจี้เอามาติด gardy เพิ่มครับ ขอสักเม็ดนึงอะ ถ้าได้สักเม็ดนึงตาหน้าผมก็พร้อมหัวละ โอเคโอ้โหสวยจัดครับสองเม็ด อ่ะลงมาเลยครับ ไม่ต้องคิดนะครับ บอกเลยว่าเราได้เปรียบเขาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าไฟเยอร์เราเนี่ยทอยติดเพื่อนๆคือถ้าเขาเอา pikachu ขึ้นหน้ามาก็คือโดน gardy ผมกัดคอขาดเลยนะ <laughs> gardy ผมหัวร้อยยี่สิบนะครับ แล้วผมก็กะว่าแบบเดี๋ยวจะเอา gardy เนี่ยเอาไว้ล่อ pikachu เพื่อนๆ แต่จริงๆต่อให้เขาไม่เอา pikachu ขึ้นมาผมก็เอา gardy ขึ้นไปกัดได้อยู่ดีนะ โอเคเขาถอยมาครับ น่าจะอยากใช้ pikachu หวด อย่างนี้คือเข้าทางเราเลย เพราะว่าตัวที่โดน damage เนี่ยก็จะเป็นไฟเยอร์นะครับแล้วไฟเยอร์เราเนี่ยตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าหมดหน้าที่แล้ว เราเอามาแค่เรียกจี้แล้วก็มาแทงในช่วงแรกเฉยๆนะครับ โดนตบก็ไม่เป็นไร พอเราถอยมาแล้วไฟเยอร์ โอเคคิวคอนขึ้นมืออีกโอ้โหสวยจัด มา ก็แปะจี้ไปก่อนครับเดี๋ยวถอยไฟเยอร์นะ ตอนนี้จี้เราแบบล้นๆเลย ถอยสองเม็ด แล้วก็ gardy ขึ้นไปครับ อ่าพร้อมกัดคอครับพร้อมขย้ำ <laughs> เจอเซอร์ไพรส์แน่นอน ไปเลยครับ pikachu เรียบร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แลกกับ ยี่สิบ damage เพื่อนๆ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันคุ้มครับ คือเราฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัว แต่ว่าแลกที่เราต้องเจ็บ ยี่สิบ เนี่ย โคตรคุ้มนะเพื่อนๆ ตอนแรกผมคิดว่ามันแบบไม่ค่อยดีนะครับ แต่ใช้งานจริงเนี่ย บอกเลยว่าไม่ขนาดนั้นนะ ยี่สิบ damage นี่คือจิบๆเลย กับ damage ที่ได้นะครับ แล้วดูในมือเรา คือเรามี windy ใช่ป่ะ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ คาซากิในมือนะครับ บวก attack อีกสิบ ก็คือ Thunder เนี่ยปลิวแน่นอน ตาหน้า ซึ่งทีมเขาเนี่ยน่าจะแก้อะไรเราไม่ได้แล้วล่ะ จริงๆ เพราะว่าตอนนี้เขาโดนไปสองแต้มแล้วนะครับ ลงมาอีกยังไงก็ไม่ช่วยอ่ะ เพราะตัวไหนตายก็คือจบนะ แล้วผมมีซาบีน่าด้วย โอเคเขาสลับนะครับ ง่ายมาก <laughs> ตัวผมพร้อมสลับนี่เพียบนะ เอาคิวคอนขึ้นไปแล้วกัน เพราะว่ามี สอง จี นะครับ อ่ะหวดมา Thunder สบายสบาย ยี่สิบ damage ก็มาจบเกมกันเลยครับ ถอยมาครับ แล้วก็ buff หัวหน้ายิม หัวหน้าแก๊งล็อกเก็ต ไปเลย โอเคศัตรูยอมครับ อ่าก็ไปครับ จบ fight ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็ลุย fight ที่สองกันต่อเลยครับ รอบนี้ก็ยาวๆนะครับ สาม สาม fight ติดคลิปนี้ ไป อ่ะส่งหัวใจให้เขาก่อน <laughs> เขามามอบชัยชนะให้เรานะ ไปครับ ลุยกันต่อ โอเค เจอแล้วครับ คนนี้เลเวลสิบเก้านะครับ เอ็กซ์ วัน แซด มาแล้วครับ เนียสเหมือนกัน โอเค เริ่มหลังอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้ผมทอยดีจัดนะ โอ้โห แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆ การ์ดมือผมนี่คือครบเลยนะ อันนี้คือ combo เต็มสูบครับ Fire หนึ่งนะครับ gardy หนึ่งแล้วก็ windy หนึ่งนะ โอเค เขา deck สายฟ้าอีกแล้วนะครับ สายฟ้านี่ฮิตนะ ถ้าไปดูในลีกแข่งของญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ จะบอกว่า deck pikachu deck สายฟ้าเนี่ย ทั้ง Thunder อี เอ็กซ์ ทั้ง pikachu เนี่ย เป็น deck ที่นิยมที่สุดเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห Thunder นี่สองเลยครับ ไม่เป็นไร เราไม่กลัวเพื่อนๆ <laughs> combo เราติดนะ ตอนนี้คือขออย่างเดียว ทอย Fire ให้มันออกหัวนะ อ่ะ ลงไปอีกตัวครับ แล้วดูดิ เรามีการถอยสองอันน่ะ คือแบบพร้อมหวดมากอ่ะ สอง ขอสองเม็ด หัว โห ก้อย หัว หัว เออ โอ้โห เพื่อนๆ อะไรมันจะดีไปกว่านี้ครับเนี่ย อ่ะ แปะไปครับ มา ตาหน้าพร้อมลุย เออใช่แล้วก็สำหรับเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวนะการเขาสวยจัดสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับไอ้ทันเดอร์เนี่ยเพื่อนๆมันแพ้ธาตุสายฟ้านะ <laughs> เป็นโปเกมอนไฟฟ้าที่แพ้ไฟฟ้าครับ โอเคมา เขาแปะ pikachu นะเอ้ยเขาเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนเก็บการ์ด ได้ไหมเนี่ย windy windy โอ้ไฟเยอร์โอ้โหเดี๋ยว windy ผมไปไหน จบเลย โอเค ยังมาอยู่ครับโอ้โหเกือบเกือบ แต่ว่าเราไม่มีการถอยอ่ะรอบเนี้ย คือเรา เอาไงดีผมหวดไปก่อนดีไหม หรือผมแปะไฟเยอร์ไว้ดี โวไปก่อน เดี๋ยวโดนเก็บอีกรอบหนึ่งนี้ปวดหัวเลยครับ โอเคผมแปะไฟเยอร์ไว้ก่อนนะอีกเม็ดหนึ่งแล้วก็เรียกครับ คือถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเดี๋ยวผมเอาไฟเยอร์หวดก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยผมตีหนึ่งร้อยสามสิบเก็บทันเดอร์ไม่ได้นะ รอบนี้เราได้มาสองเม็ดนะครับก็เดี๋ยวผมใส่โลคอนไปหนึ่งแล้วก็ windy อีกหนึ่งนะครับกระจายไปก่อนโอเค มาตาหน้านะครับเดี๋ยวเรา น่าจะต้องเอาไฟเยอร์มั้งถ้าเขายังเอาทันเดอร์ยืนอยู่นะแต่ว่าถ้าเขาเอา pikachu ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา windy ขึ้นไปกัด เอ้ยเขาจะเอา pikachu ขึ้นมาจริงไหมเนี่ย เหมือนเขาแปะจี้พร้อมโอเค ประเด็นคือ pikachu เขามันเก็บผมไม่ได้ด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่าเขารีบเอาขึ้นมาทำไม เอามาแบบนี้คือรีบ <laughs> เออเขาเรียกอะไรอยากลงไปกองครับอยากลงไปกอง windy ผมพอมากตอนนี้ อ้าวโดนสลับ ผมเอา windy ขึ้นเลยได้นะ ขึ้นได้เพราะว่า pikachu เนี่ยตีหกสิบเพื่อนๆตอนเนี้ย อ่ะไปเลยครับ แล้วประเด็นคือด้านหลังเขายังไม่มีตัวไหนแปะจี้นะยังไงก็ ตาหน้าเก็บ windy ผมไม่ได้แน่นอน ผมน่าจะเก็บเขาได้สองตัวเลยด้วยซ้ำ โอเคคิวคอนนะครับมา perfect แปะไปเลย ก็ไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เรียบร้อยครับ pikachu นะครับ บอกเลย windy ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเอาไว้เก็บเจ้าหนูสายฟ้านะ เขาเอาทันเดอร์ขึ้นหน้ามานะครับ เนี่ยคือมันจบแล้ว deck เขาจริงๆเพราะว่าต่อให้เขาตีผมใช่ป่ะผมก็เอา windy กัดเขาก็จะเหลือเลือดสิบนะครับแล้วตาหน้าต่อให้เขาเก็บผมได้ผมก็เอาตัวข้างหลังขึ้นมาหวดเก็บเขาได้อีกทีนะ จี้เขาไม่ทันเราอ่ะเออ ต้องบอกว่าเราอ่ะได้เปรียบจี้รู้ป่ะโอเคเขาถอยฟรีนะครับอันนี้ อาจจะไปเก็บทันเดอร์เหรอ แต่ก็ไม่รอดอ่ะ เพราะว่าถ้าผมหวดทันเดอร์ตัวนี้ไปใช่ป่ะตาหน้าเขาก็ต้องแบบ มีถอยทันเดอร์ตัวเนี้ยถ้าไม่มีเนี่ยเขาต้องแปะจี้ซึ่งเขาก็จะไปแปะจี้ทันเดอร์ตัวข้างหลังไม่ได้นะครับ เขาก็จะใช้ท่าใหญ่ไม่ได้อยู่ดี อ่ะหวดไปครับ มันจบแล้ว นี่เขา เล่นนานมันมีโบนัสแต้มอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาสู้สู้สุดใจมากอะ่ะ โอเคเขาส่งน้องมานะครับ แปะจี้ให้น้องด้วย What คืออย่าง อ๋อมีสลับแล้วยังไงอ่ะโอ้โหจี้ผมเต็มทุกตัว เขาน่าจะมอบแล้วครับมาส่งเคราะห์หน่อยไฟเออร์ เรียบร้อยครับ การ์ดมือเทพมากวันนี้ ก็จบครับไฟที่สองนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูไฟสุดท้ายกันต่อเลยนะครับของวันนี้นะ มาเรียบร้อยนะครับ เอาจริง deck นี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ deck ที่ผมว่าเล่นสนุกมากเลยนะ แต่ว่า deck นี้มันใช้ของแพงเหมือนกันครับเพราะว่ามันมีตัว อี เอ็กซ์ สี่ตัวไงมันมี windy สองแล้วก็มี Fire สองนะครับ ต้องคนที่เปิดซอง lizardon เยอะๆอ่ะเออจะจัดได้ deck เนี่ย แต่ถ้าเปิดผสมผสมผมว่าน่าจะจัดไม่ได้นะ มาตาสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยวนะวันนี้ผมนะคอยได้ก้อยสามทีเลยเพื่อนๆดวงดีจัดแล้วดูมือ โอ้โหมันแบบมันอยากให้ผมชนะจริงๆโอเคเด็กน้ำครับ น้องกบนะ เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าจี้เขาเป็นจี้ความมืดนะครับจี้ dark อันนี้น่าจะเป็น deck มาตาโดกัสกับเอ่อกบนินจาผมเคยเห็น list อยู่แต่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน จะเป็นเหมือนเน้นแบบแปะพิษนะครับแล้วก็ ยิงดาวกระจายน้ำต่อไปเรื่อยๆ แต่บอกเลยว่าเลือดเขาเนี่ยไม่พอหมาผมแน่เพื่อนๆตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโคตรแรง อ่ะจั่วการ์ดขึ้นมาก่อน โอเค โลคอนแล้วก็การ์ดถอยโอ้โหดูดิ การ์ดมันแบบเป็นใจโคตรๆมาขอสองเม็ด สองเม็ด โอ้โหไม่ได้สักเม็ดถามจริง ไม่เป็นไรครับ ต่อเวลาให้เขาหน่อย อ๋อใช่แล้วก็สำหรับไฟเยอร์เนี่ยเพื่อนๆมันแพ้สายฟ้านะไม่ได้แพ้น้ำนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโปเกมอนไฟแต่ว่าถ้าเป็นพวกตระกูลนกเนี่ยมันจะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนเก็บการ์ด windy มันจะแพ้สายฟ้านะตระกูลนก มีไหม โอเค โอ้โหรอดตายรอดตาย ได้อยู่ เอาจริงผมโดนเก็บการ์ดสองรอบรอดสองรอบเลยนะอ่ะนี่ไงมาแล้วนะครับ มาตาโดการ์ดนะ เอาจริงข้อดีของมาตาโดการ์ดเนี่ยคือ ability เขาไม่จำเป็นต้องมี energy นะครับแปะพิษได้เลย แต่ว่าตอนนี้เขาจะถอยกบหรือเปล่าแค่นั้นแหละ จะมาแปะพิษผมหรือเปล่า แต่แปะไม่แปะก็ไม่มีผลอะไรมากนะเพราะว่าไฟเยอร์อย่างที่บอกคือเราเอามาเรียกจี้เนี่ยประมาณสอง turn อยู่แล้วเพื่อนๆพอหลังจาก turn ที่สองเนี่ยเราก็จะเอาตัว damage หลักนะครับกระโดดขึ้นมาแทนละไฟเยอร์ โอเคคาซากินะครับ มาไฟเยอร์ ขอหน่อย สองจี้ ระบำเพิง มา อย่าก้อยสามนะ โอเคสวยครับสองจี้จริงๆจี้เดียวก็พอนะแต่ว่าสองจี้เนี่ยก็มีเยอะไว้ยังไงก็ดีกว่าครับ เรียบร้อยตาหน้าพร้อมหวดนะ ซึ่งตาหน้าเนี่ย เขาพร้อมตายเพื่อนๆเลือดร้อยสิบกับแปดสิบนะครับไม่รอด โอเคโอ้โหนี่ไงไอตัวแบบนี้ผมไม่อยากให้ให้ลงมาเลย จริงๆ อ้าวกบร่างสามมาแล้ว ก็กบเขาผมว่าเดี๋ยวเขาคงถอยแล้วล่ะมั้งกบอ่ะเขาคงไม่เอามาแทงเสี่ยงหรอก เขาน่าจะอยากใช้ ability มากกว่านะครับ นั่นไงมาละโอ้โหเขา เปลี่ยนตำแหน่งแบบนี้นี่คือสวยมากนะ เพราะตานี้เนี่ยผมก็สามารถใช้เอ่อซาบีน่านะครับสลับโดกัสเข้าไปข้างหลังแล้วเขาเนี่ยต้องเลือกนะว่าจะให้ตัวไหนตาย ซึ่งตัวที่ตายเนี่ยน่าจะเป็นมาตาโดกัส กบเขาต้องโวทั้งสามร่างเขาคงไม่เอามาตายตรงตอนนี้หรอก มา โอเคมาแล้วครับมาตาโดกัสกัดไป windy ขย้ำ เออ เอาจริงผมอยากได้การ์ด art windy ด้านซ้ายมือมากเลยเพื่อนๆซ้ายจอ ผมยังไม่มีสักใบเลยนะ art สวยมาก เออใช่เขาบอกว่าประมาณวันที่ยี่สิบกว่ามั้งครับเดือนเนี้ยมันจะมีอีเวนต์ของ windy อยู่นะ มันจะมาเพิ่ม rate ใน Wonder Wonder Pick มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้าใกล้ๆมีรายละเอียดอะไรออกมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะ โอเค เขาสลับนะครับ สบายมากบอกเลยสบายมาก อืมไปไฟเยอร์ เราเอาตัวที่แบบพร้อมถอยได้นะจริงๆผมเอาโลคอนก็ได้นะแต่ผมแบบเออไฟเยอร์แล้วกันเพราะว่าผมกะว่าแบบเดี๋ยวผมจะแปะจี้ให้ครบสามเลยเพื่อนๆเพราะว่าโดกัสเนี่ยมันเลือดเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ไฟเยอร์เนี่ยมัน ตีเจ็ดสิบไง windy ผมเนี่ยเดี๋ยวผม save เอาไว้เผื่อตัวหน้าตายแล้วก็โดดมาเซอร์ไพรส์กัดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ได้มาสองจี้นะครับอ่ะแปะกระจายไว้หน่อย อันนี้คือไม่ไม่ stick อะไรแล้วเพราะว่าตัวเล่นจริงๆเราก็น่าจะเป็น windy แหละตอนเนี้ย อีกสองตัวนี่คือไว้เผื่อฉุกเฉินเฉยๆ เนี่ยผมว่า <laughs> เขาตั้งไม่ได้เพราะว่า windy เรากัดแรงไปเพื่อนๆเขาคงไม่คิดว่าแบบ จะโดนทีเดียวหายไงคือ combo ไอ้มาตาโดกัสเนี่ยมันเหมือนแบบจะแทงได้หนึ่งฮิตใช่ป่ะแล้วก็จะใช้โคกะนะครับเรียกขึ้นมือแล้วก็เอาลงเรียกลงมาใหม่เออมันจะแบบวน loop อย่างเงี้ย แต่ว่า damage เรามันหนักเกิน อ่ะเรียบร้อยศัตรูยอมครับ ก็จบนะครับ <laughs> ชนะสามทีติดเลยวันนี้โอเคครับก็สำหรับคลิป deck ไฟ windy วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาแนวทางการเล่นน้อง windy อยู่นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับยังไงก็ช่วยกด subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็กดไลค์ก็ได้ครับระหว่างดูคลิปรวมไปถึงคอมเมนต์ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากอีกครั้งนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の。